สวัสดีพี่น้อง FC สู่คู่สู่คน ฮานอยมื้อวานเป็นจังไดน้อ วันที่ 8 สามตัวแตกตรงๆ แล้วเด้อพี่น้องเด้อ แตกมาแล้ว แตกแล้วบาดนี้ อยู่ปกติพี่น้อง เป็นจังได มีผู้รวยแน่บ่ มีผู้ได้เข้าสามตัวแน่บ่ สามตัวนี่เอายื่นไว้ให้พี่น้องจับ 10 20 เด้อพี่น้องเด้อ ตดๆ เต็งๆ ไว้ไหม มีผู้เข้ามาบ่ มีผู้เข้าเบิ่งทุกรอบบ่ คือว่าธรรมดา รอบนี้ต้องมีผู้ติดตามอยู่เนาะ เพราะว่ามันแบบเฉพาะกิจนี่มันติดตามยาก มันว่ามันหาช่องลงบ่ได้ บางคนก็ลงจากพิเศษมา ปกติมาฮอด VIP ลงสามรายการเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ต้องมีผู้โชคดีเนาะ วันที่ 8 เนาะพี่น้องเนาะ ไผโชคดีกะเบิ่งคลิปนี้แล้วกะบอกปู่มาแน่เด้อ ไผโชคดีสามตัวเด้อ บอกแต่สามตัวนี่ละ ได้คักโพด ติดตามไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ สามตัวอย่าลืม มันมีสามตัวให้เบิ่งทุกรอบทุกรอบก็จับ 10 10 ไว้เด้อพี่น้องเด้อ 20 20 ไว้ ผู้มือหนักก็ 50 50 ก็ได้ฟ้อนพุ้นละพี่น้องเนาะ ผู้ร้อย ผู้ร้อยร้อยก็ได้เต้น ผู้มือหนัก เอาพี่น้อง บัดนี้ก่อนสิเบิ่งวันที่ 9 กะทบทวนอันหลังก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยเฉพาะกิจ วันที่ 8 กันยา 2566 จับคู่ให้ก็ 94 30 01 90 วิ่ง 94 กลมเด่น 94 เข้า 9 พี่น้อง สามตัวกะ 094 พิเศษ จับคู่กะ 69 95 70 97 วิ่ง 69 กลมเด่น 69 รอง 97 มาเข้าตัวรองพี่น้องเนาะ มานี่กะ สามตัวกะ 6 เอ้ย 769 ปกติ จับคู่ 67 34 12 72 วิ่งกับ 67 ละพี่น้องกลมเด่นกับ 67 ล่อง 72 สามตัว 676 เป็น 676เพราะหยังที่พี่น้องที่เฮ็ดสามตัวกลับมาเป็นตัวกลับมัน เพราะว่าหลักร้อยมัน หลักร้อยเขามีอยู่จังมี 676 767ว่ามี ก็เลยได้เอาตัวนี้ แต่ว่าขัน67ก็เป็นตัว ขันไผเขาหลุดกะผู้ใดเขาจอกะ ทั้งจอทั้งหลุดก็ได้ สองตำแหน่งนะเนาะพี่น้องเนาะ มาเข้าสามตัวนำได้ฟ้อนเนาะพี่น้องเนาะ ได้ฟ้อน ได้ฉลองกันละเมื่อคืนนี่แม่นว่าผู้ใดได้ฉลองกะ ส่งข่าวให้หูจักในเด้อ FC เด้อ เริ่มไปในทางที่ดีแล้วสามตัวเริ่มแตกเริ่มนั่นแล้วปูว่ามันต้องมีมือแตก ติดตามไปเรื่อยๆพี่น้อง 10 10 5 5ไปแล้วตั้งแต่ ดุลพินิจเด้อสามตัวนั่น สามตัวนั่นจัดเอา VIP ก็มี 90 50 57 70 วิ่ง 90 กลมเด่น 90 ล่อง 70 สามตัวกะ790นี่แหละพี่น้องทุกตัวเอาไปยึด เอาไป 10 10 20 20ก็แล้วแต่ดุลพินิจเอาเด้อสามตัว สามตัวนี่คือสามตัวให้นั่นนี่บ่แม่นสามตัวให้จับลูดดิสามตัวจัดเลยนะ สามตัวสามตัวบนล่างไปเลย สามตัวเต็งตดไปเลยแม่พี่น้อง เอาบ่เว้าหลายใหญ่ห่าง เวลาก็จ่อนจอเข้ามาแล้วนะจะได้ออก ทำจิตวัตรประจำ แล้ว นี่เบิ่งวันที่9เด้อพี่น้องเด้อของวันที่9มีหยังแน่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาให้กำลังใจปู่หลายๆเด้อกำลังดีแล้วห้องสิรวยกันละละ เริ่มไปในทางที่ดีแล้ว เริ่มไปในทางที่ดีแล้วบัดนี้ อันนั้นไปใส่นอกบาดนี่ ไม่บรรทัดไปใส่หน้าบรรทัด วันนี้ เริ่มไปในทางที่ดีแล้ว น้อยเฉพาะกิจจับคู่ จับคู่45 45 45 67 67 05 05 56 56 56 วิ่ง วิ่ง 4 5 4 5 วิ่ง สามตัว 545 545 545 วิ่ง 4 กับ 5 กลมเด่นกับ 45 ตัวรอง 56 พิเศษ พิเศษ พิเศษจับคู่ 38 48 48 20 20 23 23 วิ่ง วิ่ง 38 38 วิ่ง สองตัว สามตัว 338 8 วิ่ง 38 กลมเด่นเน้น 38 รอง 23 ปกติ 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 จับคู่ 97 97 12 12 89 89 89 91 วิ่ง 97 สามตัว 197 รอบนี้นี่พี่น้องแตกสามตัวตรงๆ 676 อ่ะ 197 สามตัว ติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ สามตัว ตัวจอ ตัววิ่ง ตัวรูด พิจารณาเอา 197 วิ่ง 19 วิ่ง 97 กลมเน้น 97 รอง 91 VIP 96 96 65 89 89 86 วิ่ง วิ่ง 96 สามตัว 896 896 896 สามตัววิ่ง 9 วิ่ง 6 กลมเน้น กลมเด่น 96 รอง 86 ปู่ขุน ปู่ขุน เอาพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดก็ได้ กับปู่ขุนมีเรื่องสิขอแจ้งไว้อย่างหนึ่งเด้อ คือสิแจ้งไว้จักอาทิตย์หนึ่ง ก่อนสิปิดช่องลงไปช่องหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิให้เหลือช่องเดียว คือปู่ขุนนั่นสิปิดช่อง 16 พารวย Channel เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ติดตามให้กดติดตามช่องตาขุนพารวยไปเด้อ ช่อง 16 พารวย Channel นี่อาจสิปิดตัวลง สิให้เหลือช่องเดียว สิบ่มีช่อง 16 พารวย Channel เด้อ สิประกาศไว้จักอาทิตย์หนึ่งก่อนหรือสอง หรือประมาณนี้ละพี่น้อง สิประกาศไว้จักอาทิตย์หนึ่ง ช่อง 16 พารวย Channel สิปิดตัวลง คันเปิดตัวตอนใดก็สิบอกอีกเทื่อหนึ่ง คือว่ามันต้องการสิเปลี่ยนระบบอยู่ แต่ว่าสิปิดตัวลงจักบางจักคราว หรือสิปิดตลอดก็บ่จัก แต่ว่าสิแจ้งให้ FC รับทราบนะ ผู้ติดตามช่อง 16 พารวย Channel ให้ได้ฟังอยู่ยามนี้กะ ให้เข้าช่องตาขุนพารวยไว้เด้อพี่น้องเด้อ ช่องคู่กันนั่นละ บอกสิแจ้งไว้ตลอดละ บัดนี้ต่อไปมื้อใดสิปิดโตแล้วก็สิบอกเด้อพี่น้องเด้อ สิเหลือช่องเดียว เพราะว่ามันได้เอาอันนั้นเดียวกัน โหลดกันอยู่ มันก็เลยปัญหามันก็เลยเกิดแม่พี่น้อง ให้ได้เปลี่ยนระบบใหม่ก่อน จังสิเปิดอีก ช่อง 16 พารวย Channel เด้อพี่น้องเด้อ ก็สิบอกอีกเทื่อนึง คือบ่เปิดก็บ่จัก เอา ก่อนสิ นั่นก็บอกของวันที่ 9 ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันตัวใดเป็นตัวใดก็ได้ วันที่ 9 กันยายน 2566 เฉพาะกิจก็มีจับคู่ก็ 45 67 05 56 วิ่ง 45 กลมเด่น 45 รอง 56 สามตัวก็ 545 จับ 10 10 ไปเด้อพี่น้องเด้อ สามตัว มันแตกแล้วเมื่อคืนนี่ พิเศษ จับคู่ 38 48 20 23 วิ่ง 38 กลมเด่น 38 รอง 23 สามตัว 338 ปกติ 97 12 89 91 วิ่ง 97 กลมเด่น 97 รอง 91 สามตัว 197 VIP จับคู่ 96 5 65 98 ไอ้ 89 86 วิ่ง 96 กลมเด่น 96 รอง 86 สามตัว 896 พี่น้อง เอาไปพิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ตัวอันใดมักกะจัด อันใดขัดกะผ่าน เทิงเจาะเทิงรูดกะว่ากันไป สามตัวกะจับ 10 10 ไป ถ้าผู้ใดจับหนักเมื่อคืนนี้รวยได้เฮกันอยู่ดอกเนาะ เอา คันผู้ใดมีโชคมีหมาน 676 ก็ส่งข่าวมาในเด้อ ได้เบิ่งคลิปนี้แล้ว คอมเมนต์มาให้ฮู้จักนะ ให้พี่น้อง FC สู่คู่สู่คนผู้ติดตามโชคๆ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ กันเด้อ ทุกมื้อทุกมื้อรวยรายวันพี่น้อง ให้พี่น้องทุกคนโชคๆ หมานๆ เด้อ อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ พ้อกันใหม่สุดต่อไป สวัสดี